สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของผลอุโออุโอในวันพีชนั่นเองครับผลอุโออุโอหรือว่าผลปลาเนี่ยนะครับผมล่าสุดได้มีการเปิดเผยออกมาว่ามันคือผลของไคโดถูกไหมล่ะครับในวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาพูดถึงการวิเคราะห์แล้วก็ทฤษฎีกันว่าทำไมผลนี้ถึงสำคัญมากและการให้ผลปีศาจเนี่ยถึงเป็นหนี้บุญคุณที่เรียกได้ว่าไคโดนั้นจะติดหนี้ชีวิตบิ๊กมัมไปเลยเป็นหนี้ที่ว่าจ่ายเท่าไหร่ก็จ่ายไม่หมดเลยครับเป็นหนี้ระดับชีวิตเลยทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นในวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับผมโดยเริ่มแรกเลยเนี่ยนะครับเราย้อนไปดูในเนื้อเรื่องกันก่อนว่าบิ๊กมัมเนี่ยได้บอกว่าเธอให้ผลนี้มาเมื่อไหร่ในเวลาที่ชัดเจนมากๆครับเธอได้บอกว่าเธอได้ให้ผลนี้หลังจากการพ่ายแพ้ของล็อกที่กอดวาเล่นั่นเองครับก็คือเหตุการณ์การต่อสู้ระหว่างกลุ่มล็อกนะครับผมกลุ่มโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคโบราณเนี่ยนะครับต่อสู้กับตัวของกราฟแล้วก็โรเจอร์ที่ร่วมมือกันในการปราบล็อกลงครับและสุดท้ายผลการต่อสู้เนี่ยก็คือล็อกแพ้นะครับผมและกลุ่มล็อกเนี่ยก็น่าจะแตกในวันนั้นโดยสมาชิกในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมกลุ่มล็อกก็มีแต่ rookie ไฟแรงกันทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชาร์ลอตลินลินหรือว่าบิ๊กมัมไคโดแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรที่ในตอนนั้นยังเป็นไคโดเฉยๆอยู่แล้วก็ตัวของหนวดขาวเองก็อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผมราชสีห์ทองคำชิกิก็อยู่ด้วยเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าฝั่งของล็อกมีแต่ตัว top ๆอะแต่สุดท้ายก็แพ้อยู่ดีและไอ้ที่ว่ามันทำให้เหตุการณ์เนี้ยมันเกี่ยวเนื่องกับการให้ผลอุโออุโอนะครับผมมีอยู่3กรณีที่ผมคิดออกมาได้นะครับว่าทำไมการให้แค่ผลปีศาจเนี้ยมันถึงสำคัญมากๆสำคัญอะไรขนาดนั้นจะเป็นหนี้ชีวิตได้เลยนะครับหนึ่งเลยนะครับผมเป้าหมายของการบุกโจมตีกอดวาเล่เนี่ยนะครับของล็อกเองเนี่ยนะครับผมอาจจะเพื่อไปชิงสมบัติบางอย่างและสมบัตินั้นนะครับผมก็คือผลอุโออุโอนั่นเองและในตอนจบนะครับผมแม้ว่ากลุ่มล็อกจะพ่ายแพ้เนี่ยแต่พวกเขานะครับผมก็สามารถชิงสมบัติมาได้นั่นก็คือผลอุโออุโอแต่ด้วยความที่จะแพ้อยู่เนี่ยนะครับผมจำเป็นต้องมีใครบางคนกินผลนี้เข้าไปตัวของบิ๊กมัมเนี่ยก็เลยหยิบยื่นผลนี้ให้กับไคโดและไคโดก็เลยได้กินขุมพลังอำนาจแห่งผลอุโออุโอไปนั่นเองครับผลนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงพลังของมันมากว่ามันแข็งแกร่งมากมายขนาดไหนถูกไหมมันแข็งแกร่งเวอร์วังอลังการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการได้รับผลที่เป็นเหมือนพลังแห่งสมบัติใบนี้นั้นก็เรียกได้ว่าเป็นหนี้ระดับที่ติดกันทั้งชีวิตได้เลยเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับผมเป็นทฤษฎีการวิเคราะห์อันที่1ครับผมต่อจากนั้นนะครับทฤษฎีวิเคราะห์ทฤษฎีที่2นะครับอันนี้เป็นทฤษฎีที่หลายๆคนนั้นเชื่อกันแล้วก็อยากให้มันจะเป็นแบบนั้นนะครับอันเนี้ยเขาบอกไว้ว่า ผลอุโออุโอเดิมทีเคยเป็นผลของร็อกดีซีเบกมาก่อนนะครับแล้วพอร็อกได้พ่ายแพ้เนี่ยนะครับผมผลน่ะตามธรรมชาติของมันก็จะได้วนไปเกิดใหม่นะครับและมันจะไปเกิดกับผลที่เป็นผลไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับที่มันเป็นหน้าตาลักษณะเดียวกันและผลอุโออุโอนี้นะครับผมก็น่าจะกลับมาเกิดในกอดวาเล่ในสถานที่ที่เกิดการต่อสู้ขึ้นนั่นแหละและในการพ่ายแพ้ไปแล้วพอล็อกตายพลังผลปีศาจหายไปแล้วถูกไหมครับทุกคนก็ต้องหนีสิครับผมหัวหน้าถูกจัดการไปแล้วถูกไหมครับก็ต้องหนีนะครับผมแต่ก่อนที่จะหนีออกมาเนี่ยบิ๊กมัมดันไปเจอกับผลนี้ให้และด้วยความที่ว่าตัวของเธอเองมีพลังของผลโซลุโซลุอยู่แล้วเนี่ยเธอก็เลยคิดที่จะแบ่งปันผลนี้ให้กับไคโดซึ่งเธอเองมองไคโดเหมือนเป็นน้องชายแท้ๆทำให้ไคโดเองได้รับพลังสืบทอดต่อจากล็อกมาพลังของโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนะครับผมก็เลยถูกเปลี่ยนมือผ่านมาที่ตัวของไคโดเนี่ยนะครับซึ่งทฤษฎีที่1กับทฤษฎีที่2เนี่ยนะครับผมจริงๆมันก็มีความคล้ายกันอยู่มากแหละคือบิ๊กมัมเนี่ยให้ไคโดในตอนแบบที่จะต้องหนีแล้วอะแต่คือที่มามันต่างกันว่าเป็นพลังที่เรามาตามหาอยู่แล้วกับเป็นอดีตพลังของหัวหน้าซึ่งผมคิดว่าไม่ว่าจะออกทางไหนเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งคู่นะครับแต่ในใจเนี่ยเชียร์ให้มันเป็นพลังเก่าของล็อกมากกว่ามันจะยิ่งดูแบบยิ่งใหญ่ยิ่งดูอลังการขึ้นไปอีกเลยแต่ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีอีกหนึ่งความเป็นไปได้นะครับว่าไม่ว่าผลนี้จะมาจากไหนก็ตามเนี่ยสาเหตุที่มันเป็นหนี้ชีวิตเลยครับผมที่ไคโดเองเนี่ยต้องยอมให้กับบิ๊กมัมเลยนะครับผมก็เป็นเพราะว่ามันไม่ได้หมายถึงแค่พลังที่แข็งแกร่งอย่างเดียวนะครับผมแต่ถ้าไคโดเนี่ยถูกทิ้งเอาไว้ที่กอดวาเล่ไคโดอาจจะถูกจับได้นะครับผมตัวของบิ๊กมัมเนี่ยบินได้อยู่แล้วนะครับแต่คนอื่นๆเนี่ยบินไม่ได้ก็ต้องหาทางรอดเองถูกไหมชิกิเองก็บินได้อยู่แล้วนะครับผมหนวดขาวเองก็คงจะพอมีทางรอดของตัวเองนั่นแหละแต่ไคโดเนี่ยมันบินไม่ได้สิครับผมมีแค่ไคโดคนเดียวนะในทุกคนที่ดูจะลำบากที่สุดในการหนีครับบิ๊กมัมเนี่ยอาจจะให้พลังของผลอุโออุโอมาซึ่งพลังของผลอุโออุโอโมเดลมังกรนี้นะครับผมได้ช่วยให้ไคโดนั้นสามารถสร้างเมฆไฟนะครับผมโฮมูระขึ้นมาทำให้ตัวเองนั้นน่ะลอยได้และสามารถหนีออกมาจากกอดวาเล่ได้ไม่ถูกจับไม่ถูกนำไปประหารเหมือนกับล็อกก็เป็นไปได้นะครับว่าสาเหตุนี้เองอาจจะทำให้ไคโดเนี่ยติดหนี้ชีวิตบิ๊กมัมขนาดหนักเลยนะครับที่เรียกได้ว่าใช้คืนกันไม่ได้ง่ายๆก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมอย่างที่1นะครับเป็นขุมทรัพย์ที่มันน่าจะเป็นเป้าหมายของกลุ่มล็อกอยู่แล้ว2นะครับผมก็คือเป็นพลังเก่าของล็อก3ก็คือเป็นหนี้เนี่ยไม่ได้เพราะพลังของมันที่ยิ่งใหญ่แต่เพราะพลังของมันเนี่ยช่วยให้ไคโดบินหนีออกมาได้ครับคนอื่นบินกันได้หมดเหลือไคโดคนเดียวซึ่งหนวดขาวเองจริงๆบินไม่ได้นะครับแต่ด้วยความสนิทกับโรเจอร์เนี่ยก็อาจจะแปรพักมาในการต่อสู้หรือมีทางหนีทีรอดอะไรอื่นๆไคโดดูจะไม่มีอยู่คนเดียวก็เลยต้องใช้ทางนี้เป็นทางรอดมาก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่เป็นทฤษฎีที่ น่าเชื่อถือในระดับหนึ่งแล้วกันแต่อย่าเพิ่งเชื่อรอเขาเปิดเผยออกมาก่อนแต่ผมคิดว่ามีโอกาสไหมที่จะเป็นเรื่องราวใน3เรื่องราวที่เราเสนอออกมานี้ผมคิดว่ามีสูงมากๆเลยนะครับแต่เราก็ขอย้ำกันอีกทีนะครับว่านี่ไม่ใช่บทสรุปนี่เป็นแค่บทวิเคราะห์ที่แฟนวันพีชคุยกันเท่านั้นเองการที่เราเป็นแฟนวันพีชเนี่ยเราก็มาคุยเล่นกันสนุกๆได้นะครับไม่จำเป็นทุกอย่างต้องจริงจังตามเรื่องราวไปหมดครับนี่เป็นแค่ทัศนะการวิเคราะห์เท่านั้นยังไงก็ขอฝากเรื่องราวนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมและในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดู Manga World นะครับ